สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ายังไม่ได้ลุกเลยก็พอมีไอเดียก็ออกมาทำคลิปเช้าๆหน่อยนะฮะ พอดีเดี๋ยวต้องปลดล็อกลูกศิษย์คนหนึ่งเดี๋ยววันนี้มาอีก นะผมว่าจะปิดแล้วนะที่จริงผมปิดเมื่อวานแล้ว แต่ลูกศิษย์ดันมาอีกเมื่อวานก็ หลุดไปคนหนึ่งฉับพลัน นะฮะ ก็ ผมจะบอกนะ พูดกันเป็นพันครั้งแล้วไอ้เรื่อง สัจธรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกฮะคนเรามันหลงความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะ หลงว่ามีตัวตนอยู่ในนั้นจริงๆหลงปฏิบัติธรรมหลงเชื่อนู่นเชื่อนี่จริงๆนะฮะเอามาพูดเป็นสตอรี่ได้ทุกอย่างนะ แท้จริงแล้วคิดปรุงแต่งทั้งนั้นนะ รู้คิดเป็ดขี้ไก่แล้วอยากสอนธรรมะเยอะมากมายเลยนะฮะ ผมจะบอก คือมันฟุ้งอ่ะ มันยังไม่รู้ว่ามันฟุ้งอ่ะอุทธัจจะ นะฮะ หลงความรู้เขาเรียกว่ามานะ นะฮะ จริงๆแล้วมันไม่มีธรรมะอยู่จริงนะฮะ คือมันไม่มีภาษาที่จะมาสอนกันจริงๆนะฮะไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องโลกเรื่องสมมุติ นะฮะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรให้ยึดถือ แล้วก็มันก็ไม่เคยมีอะไร สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นรูปนามทั้งหมดเลยนะฮะ รูปก็คืออะไรอย่างผมนั่งอยู่อย่างเช่นอย่างเงี้ย นะฮะนามก็คือเอาภาษาไปใส่มันแค่นั้นเองเรียกว่าหมอนมันถึงจะครบองค์สมมุติ ผมจะบอก แต่ไม่ใช่ว่าเข้าใจแบบนี้แล้วจะหลุดพ้นนะเว้ย เป็นเรื่องความยึดมั่นภายใน นะฮะ สิ่งที่ผมมาเผยแพร่มาตลอด3 ปีกว่า4 ปีอะเอาเริ่มช่วงที่ผมเริ่มปลดล็อกคนแล้วนี่3 ปีกว่านิดๆถ้าครบตุลานี่เป็น4 ปี ผมจะพูดเรื่อง ความไม่มี มาตลอด นะฮะ ความไม่มีอะไร สิ่งที่ผมเอามาชี้คนแล้วจับพลิกไปเลยเนี่ย ใครถึงไม่ถึงเนี่ยอยู่ตรงว่าตรงความเร็วของสติปัญญานะฮะ ผมสอนเหมือนพุทธเจ้าถ้าไม่สอนองคุลิมานพยะหรืออะไรก็ตามสมัยพุทธกาล นะฮะ ชี้เขาเรียกว่าจานชี้ไปให้เห็นพุทธภาวะ จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันหลงรูปหลงนามสิ่งที่ผมเอามาอธิบายผมช่วยคนน่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนมาปั๊บจะได้ปุ๊บเลยบางคนก็ภายใน5 นาที10 นาทีบางคนก็เป็นเดือนบางคนก็เป็นปี นะฮะ อยู่ที่ความตั้งมั่นในขณะนั้นแล้วปัญญาที่มัน ปังลงเร็วขนาดไหนมันก็หลุด เพราะผมสิ่งที่ผมเอามา ชี้คนเนี่ยมันไม่มีรูปไม่มีนามผมจะบอก มันไร้รูปไร้นาม มันพ้นจากสมมุติบัญญัติพ้นจากการให้ค่าความหมายทางภาษา ผลจากการ คำพูดอ่ะเหมือนเราอมน้ำไม่เต็มปากอ่ะมันพูดไม่ได้ถ้าพูดน้ำกระฉูด นะฮะ มันไม่ใช่การมานั่งสอนกันเรื่องสมมุติบัญญัติหรือเรื่องการปฏิบัติหรือเรื่องการฝึกสติหรือฝึกสมาธิ มันจับพลิกทีเดียวเลยแล้วจะเห็นความจริงว่าเอ้ากูหลงทั้งหมด สิ่งที่เรามาคุยกันเนี่ยเอามา สอนกันเนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไร มันเป็นวาทกรรม หรือการอธิบายอะไรก็ไม่รู้ทั้งๆที่คนอธิบายก็ยังไม่เห็นแจ้งหรอกว่ามึงกำลังหลงอยู่เลยเว้ยมึงหลงเข้าไปในความคิดปรุงแต่งของมึง บางคนเนี่ยอ้างว่าเฮ้ยเรา มันเป็นความคิดปรุงแต่งพูดดิบดีนะฮะ สาธยายดิบดี แล้วก็ก๊อปผมไปเยอะเหมือนกันไอ้พวกคำพูดเหล่านี้ คิดซ้อนคิด นู่นนี่นั่น แต่มันก็ยังหลงอยู่นะฮะมันวางสัญญาไม่ได้มันวางความเชื่อไม่ได้ นะฮะ มันก็ยังขัดแย้งในตัวมันเอง ผมบอกว่าธรรมะเนี่ย ในเมื่อมันไม่มีรูปไม่มีนามเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปสอนกัน นะฮะสิ่งที่คุณพูดน่ะมันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาแล้ว คำถ้ามันไม่มีเนี่ยมันเป็นนามธรรมที่ผมพูดออกมาเป็นภาษาเนี่ย มันเป็นนามแล้ว นะฮะแล้วนามเนี่ยมันไม่มีรูป รูปมันไม่มีนามแต่พวกคุณเอาไปใส่กันเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยรูป มันยังไม่มีนามเมื่อไหร่คุณเอา สมมุติไปใส่ให้มันอ่ะเอาอะไรก็ตาม มันครบแล้วมันเป็นตัวตนแล้ว เดิมทีมันไม่มีตัวตนมันแค่เห็นนะฮะไอ้นามธรรมเหมือนกันผมบอกว่านิพพาน มันไม่ได้มีตัวตน แต่คุณไปหา นะฮะ ไปเพื่อจะไปหาตัวตนของนิพพานหาสถานที่ของมัน มันเป็นกลลวงของจิตนะฮะผมจะบอกความคิดมันจับเราไว้นายช่างผู้สร้างเรือนนะฮะ ที่พระเจ้าบอกว่าโอ้โห เราพบเจ้าแล้วนายช่างผู้สร้างเรือนแม่งมึงสร้างทุกอย่างสร้างการปฏิบัติให้กู สร้างมายาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหนได้เป็นกลลวงของมัน แล้วมันก็หลอกให้กูปฏิเสธสิ่งนั้นสิ่งนี้ หลอกให้กูทำเป็นคนดีเป็นผู้ดีแล้วหลอกให้กูปฏิเสธว่าอันนี้เป็นกิเลสอันนู้นเป็นกิเลส โอ้มันสร้างมายาขึ้นมาเนี่ยความโกรธไม่ดี มันก็บอก เราจะต้องไม่มีความโกรธมันก็บอกไปเรื่อยเปื่อยแหละ <laughs> มันจะไม่มีได้ยังไงคนยังไม่ตาย นะฮะทุกอย่างมันมีเหมือนเดิมนั่นแหละมันมีหมดนั่นแหละพวกคุณยังดับอุปทานไม่ได้ ยังไม่เห็นความจริง นะยังไม่พ้นจากรูปและนาม ภายในของคุณมันยึดอยู่ แม้แต่พุทธเจ้าก็ห้ามยึด พุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว นะฮะเราก็ไม่เคยเห็นหน้าพระองค์หรอกว่าเป็นหน้ายังไงเห็นแต่รูปหล่อรูปปั้น แต่เราก็ยึด ปรุงแต่งไป นะฮะในสัญญาเนี่ยเต็มกระบาลไปหมด มันจะ พ้นจากรูปนามได้ไงนะ แม้แต่คำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นนามธรรมเนี่ยภาษาขึ้นมาคุณยังวางไม่ได้เลยทั้งที่พระองค์ก็ปรินิพพานแล้วนะ ฮะ เหลือแต่นาม แต่เราก็ยังยึด ยึดนามธรรมเนี่ยผมบอกว่า เนี่ย แก้วกาแฟ ยี่ห้อสตาร์บัค จบแล้วเนี่ยนามธรรมเนี่ยพูดขึ้นมาแค่นี้ ยึดได้ไหมล่ะคุณยึดมันได้ไหม ฮะ โอ้ผมบอกโอ้โห แล้วจะทำยังไงจะช่วยคนบนโลกใบนี้ให้เขาพลิกจิต ไปอีกด้านหนึ่งไปสู่ปรมัตถ์ คำว่าปรมัตถ์แม่งก็เป็นนามอีกนะซึ่งจริงๆแล้วแม่งพูดไม่ได้คำว่ารูปนามผลรูปผลนามซึ่งมันเป็นนามธรรมทั้งหมดเลย นะฮะ มันเป็นแค่สื่อออกมาเฉยๆจริงๆแล้วมันสอนกันไม่ได้จริงมันชี้กันไม่ได้จริง นะฮะ อาจารย์นึงจับพลิกชี้เห็น ชี้ให้รู้เป็นปัจจตังให้เห็นด้วยตัวเอง จน ปัญญามันเกิดมันถึงจะยอมรับตรงนี้ได้นะฮะ ถ้ามันไม่เกิดปัญญาเนี่ย มโนวิญญาณมันไม่ยอมรับหรอกเพราะอะไรเพราะมโนวิญญาณมันมีมาตลอดมันไม่ยึดรูปก็ยึดนามไอ้ตัวเนี้ยการที่จะวาง รูปมันก็ยึดนาม นะฮะ นามก็คือความรู้นั่นแหละสิ่งที่เรารู้เลยแหละ นามก็คือสัญญาไง รูปก็คือการปรุงแต่งไงเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาไง ผมจะบอก มันวางทั้งรูปทั้งนามไม่ได้ มันคล้องอยู่ไม่จับรูปก็จับนามไม่จับนามก็จับรูปก็เหมือนไม่จับคิดก็จับรู้ไม่จับรู้ก็จับคิดนั่นแหละ อยู่แค่นั้นแหละ มันต้องเกิดปัญญาเห็นปั้งทีเดียวเนี่ยโอ้โหละลายเลย ลูกศิษย์คนบางคนที่ผมจับพลิกไปแล้วนะโอ้โหอาจารย์ ที่ไปฝึกสติฝึกสมาธิมาอย่างงู้นอย่างนี้รู้อยากไปบอกคนเนี่ยรู้ว่ามันไม่เที่ยง เห็นว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยมึงคิดเอา ฮะมึงฝึกจนมึง เกิด ตัวอวิชชาตัวรู้ขึ้นมาใหม่ทิฏฐิมานะน่ะตัวใหม่ขึ้นมาซ้อน รู้นั่นรู้นี่ไปหมดไอ้ที่มึงรู้น่ะกูบอกคือโคตรกิเลสเลย ที่รู้ว่ามันไม่เที่ยง ที่รู้ว่ามันไม่เที่ยงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันโอ้โห มันยังไม่เห็นไอ้ที่มันรู้ๆอยู่นั่นไอ้ตัวที่มันรู้อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าสังโยชน์เบื้องสูง มานะคือความรู้ จริงๆแล้วมันไม่รู้อะไร พ้นรูปพ้นนามแต่มันรู้ทุกอย่าง รู้ตัวนี้ไม่มีเจ้าของแล้ว รู้ตัวนี้ เป็นรู้ของขันธ์นะฮะถ้ามันดับตัว ที่เขาบอกว่าเป็นปัญญาเนี่ยปัญญาแบบ มานะความรู้อะ ไอ้ความรู้ทั้งหลายเนี่ยผมบอกคุณไปสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยความรู้ทางโลกนี่มันเพียงพอแล้วแล้วก็ เห็นขันธ์ห้าทำการทำงานของขันธ์ห้าแล้วก็จบแล้วก็ทิ้งเลย เข้าใจปังตัวปัญญาตัวนี้ไม่ใช่ตัวรู้นะฮะ ไม่ใช่ผู้รู้ และปัญญาตัวเนี้ย ไม่ใช่การที่จะ มันเหมือนอย่างเนี้ยผมจะอุปมาว่า เนี่ยมีคนมาบอกคุณว่าคุณสงสัยไอ้นี่คืออะไร มีคนบอกว่าคือน้ำ แล้วคุณทำอย่างนี้ เขาสอนคุณอย่างแบบนี้อ๋อขวดน้ำแล้วก็ทำอย่างนี้เนี่ยปัญญา จบเลยไม่ต้องจำมันอีก นะฮะ แล้วเมื่อไหร่คุณเห็นคุณจะรู้ทันทีเลยปัญญาคุณจะใช้งานและนี่ก็คือสติด้วยในขณะนั้นที่มันเรียนรู้พร้อมปัญญา นะฮะผมอุปมาง่ายๆแบบนี้ก่อนนะฮะ แต่เรื่องข้างในนี่มันคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่มันเป็นนามธรรม มันไม่อย่างนี้มันมีรูปธรรมและนามธรรมควบคู่กันใช่ไหม มันถึงอยู่ในสมมุติแต่อีกสั่งหนึ่งอ่ะ มันเป็นแค่ นามธรรมถ้าเราพ้นจากนามธรรมตัวนี้เนี่ยมันไม่มีรูปธรรมนามธรรมดับเลย สัญญาดับผมเรียก มโนสัญญาดับ รูปธรรมมันไม่มีอยู่แล้วภายในเราเนี่ยที่พุทธเจ้าบอกว่า จิตนี่มันไม่มีตัวตน มันไม่ใช่ตัวที่ตนมันเป็นเพียงนามธรรม จิตมโนวิญญาณนั่นน่ะ คนน่ะส่วนใหญ่แล้วอะ นักปฏิบัติหรือนักศึกษานี่รูปธรรมมันละออกง่ายไงแต่นามธรรมเนี่ยมันคล้องอยู่นามธรรมคือมานะไงคือความรู้ นั่นแหละฮะ มันเหลือแต่นามเนี่ยมันพ้นนามไม่ได้คือรูปเนี่ยพอมัน พ้นจากรูปธรรมพอมันไม่ยึดรูปเนี่ยยึดกายเนี่ยมันก็จะไปติดในนามธรรมไงมันคล้องอยู่ในนั้นนะ คล้องอยู่ในความรู้เนี่ยความรู้คือมานะเพราะ ปฏิบัติธรรมะจนมีสติจนมีอะไรปั๊บฝึกสติจนไปติดข้องที่นามธรรมแล้วก็เกิดความรู้ตัวหนึ่งขึ้นมาองค์ความรู้ขึ้นมาอ๋อมันไม่เที่ยงนู่นนี่นั่นโอ้เราคิดเราปรุงเราแต่งนั่นนะมันซ้อนกันหมดเลยมันหลงอยู่มันหลงรู้อยู่ตรงนี้อยู่ที่จริงถ้าพ้นจากนี้มันดับพึบเลยไอชิบหายเอ้ย ไม่มีอะไรเลย กูเมื่อกี้โอ้ยมันรู้จริงๆนะอาจารย์ มันใช่จริงๆมันอยากสอนอยากบอกเขา มันเกิดความเมตตาทันทีผมบอกว่าจะเจอคนนี้มันหมดคำพูดไปเลย เหมือนคนอมน้ำเต็มปากอ่ะ มันจะรู้เลยว่าแม่งหลงหมดเลยอาจารย์มันไม่ใช่เป็นอย่าง ที่เราสอนกันที่ตำราตอนนั้นก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ยังเชื่อจริงๆอยู่ แต่พอมาถึงตรงนี้โอ้โหอาจารย์ ความเชื่อก็มีความไม่เชื่อก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย ให้ยึดมั่นถือมั่น แล้วอาจารย์เมื่อกี้มันยังมีเรามันยังมีเรารู้มันยังโอ้โหถูกผิดอยู่อ่ะ ยังรู้อยู่ว่าอ๋อนี่มันไม่เที่ยงเนาะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทีนี้ ชิบหายแล้วจะไปบอกคนยังไงวะเนี่ย คนที่บ้าน กลับไปบ้านนี่เขาถามน้องสาวถามพี่ชายถามหรือญาติพี่น้องลูกเต้าถามจะไปบอกเขายังไง มันหมดคำพูดคำอธิบายไปเลยมันพ้นรูปพ้นนามไปมันได้แต่นั่ง เหมือนคนโง่ๆไปเลย เหมือนคนอมน้ำเต็มปากอ่ะเนี่ย พูดไม่ได้พูดออกมาเป็นสมมุติหมดเลย นี่ไง ธรรมะของสิ่งที่ผมมาชี้คนเนี่ยสัจธรรมความจริงเนี่ยมันละเอียดอ่อนกว่าที่พวกคุณจะเข้าถึง นะฮะ มันพูดอะไรไม่ได้ นะฮะมันจับพลิกไปเลย นะฮะ คุณเอาสมมุติ ไปใส่มันไม่ได้หรอกสิ่งที่ผม ชี้ทางคนเนี่ย เมื่อไหร่คุณเอาสมมุติไปใส่คุณก็หลงสมมุติ คุณเอาภาษาไปใส่คุณก็หลงภาษา นะฮะ คุณก็เกิดความอยาก มันเป็นความรู้ไง คนมาหาผมเนี่ยพอมารู้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดตัวรู้ขึ้นมา ตัวกิเลสเลยเข้าไปถึงรังมโนแล้วตัวนี้จะเก่ง พอมันรู้แล้วมันอยากมันเกิดความเมตตาอยากจะสอนคนแต่ตัวมันยังไม่จบนะ เขายังทำลายกิเลสไม่หมด ตัวรู้ตัวนั้นแหละผมเรียกว่าพุทธจำแลง ถ้ามันพลิกออกจากตัวนี้นี่หมดเลยหมดคำพูดหมดสิ่งที่ไปสอนเลยนี่จบเลย เหลือแต่ชีวิตที่คุณจะใช้ มีอาจารย์วิทย์เท่านั้น ผู้เห็นแจ้งในสิ่งนี้เท่านั้นถึงจะ ชี้ให้คนพลิกได้ เพราะฉะนั้นคนที่มาหาผม ได้ความรู้จากผมได้ทำส่วนหนึ่งไปได้แค่สัญญาจากผมไปและอยากสอนคน ประหารกิเลสยังไม่หมดคิดว่าตัวเองเข้าใจแต่มึงคิดอยู่ มึงคิดว่ามึงรู้แต่มึงคิดอยู่จริงๆมันไม่รู้อะไรเลยมันผมนี่ไม่มีความรู้ตรงนี้เลย ผมพูดไปจากสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรตัดเห็นแจ้งอะ มันพูดไปเลยไม่มีความรู้อะไรในหัวผมเลย นะฮะ แล้วไปพูดไปอย่างเงี้ย คุณก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ในสิ่งที่ผมพูดมันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมทำให้คุณแค่ตื่น นะฮะถ้าใครลำล่ออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมสื่อว่ามันปรุงกับไม่ปรุงแค่นั้นแหละแล้วจับแล้วพลิกไปได้เนี่ย เจ๋งเป้งคุณวาสนาดีมากเลยที่ได้ฟังธรรมอาจารย์นะอาจารย์อนุโมทนาด้วย ทุกคนน่ะที่ปฏิบัติมาเยอะๆแล้วอาจารย์มาฟังอาจารย์แล้วมันพลิกได้อ่ะ พลิกผลรูปผลนามได้อ่ะ เพราะนักปฏิบัติเนี่ยมันจะติดในนามธรรม พอฟังผมแล้วมันดับนามธรรมตัวนั้นเลยมันหลงนามธรรมอยู่ แล้วมันพลิกปั้งทีเดียวเนี่ยเอ้า ชิบหายกูหลงทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรเลยกูหลงยึดความรู้เว้ย แล้วไอ้ความรู้นั่นแหละมันคาเพราะคุณออกจากความรู้ตัวนี้ไม่ได้ นักปฏิบัติธรรมก็ได้แต่ความรู้ ไปฝึกสติฝึกสมาธิคิดว่าตัวเองรู้ไปอ่านหนังสือก็คิดว่าตัวเองไปฟังอาจารย์วิทย์แล้วก็เอาความรู้ของอาจารย์วิทย์ไป ติดความรู้หมดเลย ติดนามธรรม เขาเรียกว่ามานะ ทีนี้ก็ฟุ้งซ่านในหัวนี่มีแต่ธรรมะ <laughs> แล้วเกิดความเมตตาจิตมันเมตตาไอ้ตัวมโนวิญญาณมันเมตตามันอยากสอนคน แต่ตัวมันเองคือกิเลส โอเค คลิปนี้ ส่งท้ายแค่นี้นะผมจะสต็อปผมจะหยุดการสอนนู่นแหละ ต้นเดือนเมษานัดลูกศิษย์ไปที่นู่นแล้วลูกศิษย์จะมาก็โยนไปเมษา ผมพักผ่อน เดือนครึ่งแล้ว ผมก็ไม่ไหว แล้วช่วยคนหลุดมาเยอะ ก็ ผู้ใดมาฟังผมก็ จับประเด็นให้ถูกนะครับ ก็ ธรรมะมันมีหลากหลายทุกคนก็อยากสอนธรรมะกันนั่นแหละฮะแต่ผมบอกเลยนะฮะ คุณจงใช้สติปัญญา วิเคราะห์ให้ดี อย่ายึดถือรูปแบบเดิมๆอย่ายึดถือที่เชื่อตามๆกันมาบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณ เชื่อก็ได้ นะฮะ โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้ เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็เหมือนเดิม 0983418644 ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ เบอร์โทรของคุณบัวก็ 0927689674ใครจะบริจาคร่วมสถานธรรมฐานิดาก็ติดต่อมาได้นะแล้วก็สถานนี้จะเป็นสถานธรรมแห่งปัญญา ตอนนี้ก็ ถ้ารวมคุณใหญ่ กับคุณเพชรถ้าคุณเพชรสำเร็จแล้วก็ ในสิ่งที่เธอคาดตั้งใจไว้ใกล้จะเธอบอกว่า 80% แล้วนะถ้าผมประเมินนะ ได้มาช่วยอาจารย์ก็ งบประมาณตรงนั้นก็น่าจะโอเคนะ แต่ก็ต้องทำไปเรื่อยๆมันไม่ได้โอเคทีเดียวหรอกฮะเพราะมันต้องจัดสวนจัดอะไรอีก นะต้องทำรั้ว สถานธรรม บ้านสวนธรรม แห่งปัญญา ฐานิดาออิสระนะฮะ ฐานิดาเป็นชื่อภรรยาผมนะฮะ นะ โอเคไหมฮะ งั้นก็ จบข่าวนะฮะ